เห็นอย่างเดียวนี้ แอบหมู โอ้โหคอกหมูจ้า ประพันธ์ทำให้ดีมากเลย คอกหมูเรา ไม่อยากเห็นหมู
ต้องค่อย
สุคืออยู่ดีแท้ อ๋อ
ๆเฮ็ดปากมันมันเห็นข่อยบ่ได้มันสิมาหาข่อยนั่นเห็นบ่ข่อยบอกว่าใหญ่มันเห็นข่อยเห็นบ่ก็ยังว่าให้ค่อยๆน่ะมันเห็นข่อยบ่ได้เจ้าเห็นบ่นั่น
โอ
หมูป่าสิได้เข้าเป็นจังซี่
้ยประพันธ์คือเฮ็ดของให้งามแท
ห้มูป่าสิได้เข้าเป็นจังซี่เจ้าบอกข่อยก็ได้เจ้าบอกสู่ข่อยฟังก็ได้
อันนี้มันเป็นหมูป่าดอกหมูลึงค้นจ้า
เรียกการเรียกกัน เฮ้ยเฮ้ย
เบิ่งดูล่ะจ้า
เดี๋ยวข่อยเบิ่ง
บีลีฟ วะนะฟาร์มจ้าวะนะแปลว่าหลากหลาย สิเขียนว่า Believe พนะฟาร์ม
ว่ามานี่ว่ามานี่จะไล่ฟังว่ามานี่ว่ามานี่ว่ามานี่เร็ว